โอ้ นี่หลายตัวนี่แม่ ครับสวัสดีครับ ครับมื้อนี้ผม พาพี่น้องมายามตุ่ม กุ้งครับนี่มาใส่ตุ่มกุ้งอีกแล้วครับมาได้ใส่มาหลายมื้อแล้วครับน้องนี่ครับ มื้อนี้เลยมาใส่พี่น้องไปยามเบิ่งอีกเด้อครับสิมานบ่ครับพี่พาพี่น้องไปเบิ่งเด้อครับ สิมานบ่น้อมื้อนี้ ใส่ตุ่มหกหลังครับนี่ ไปลุ่นเบิ่งกัน อันนี้ตุ่มครับ ไฟอยู่หาหกหลังครับ ถือให้บ่น้อ โอ้ถืออยู่แล้วครับถือ พี่น้องโอ้ถือลายอยู่ครับ หลังหนึ่งแหละครับ อันนี้ถือบ่ค่อยหลาย หลังนี้ครับ ครับถือสุดหลังอยู่ มันอีกครับมันอยู่ คือ โอ้ มันครับ โอ้มันสุดหลังเลยแหละครับ มัน โอ้ ตุ่มขวดกับเขาดีครับ เขาดีเขาร้ายอยู่ ตุ่มขวดนะครับ เดี๋ยวมันตายครับโอ้สงสัยขวดเป็นขวดน้ำมันพืชครับ ขวดน้ำมันพืชล้างบ่ออก เขาร้ายอยู่ครับแต่มันตายครับนี่ โอ้ เอาขวดนั่นคือที่ดีครับขวดน้ำส้มน้ำ โคกนะครับ โอ้มื้อนี้ก็ได้หลายเด้อครับนี่ ถืออยู่ครับ มัน ครับไปลุ่นเบิ่ง ตุ่มขวดอยู่สองหลังอยู่หุ่นเด้อสะน้อยครับ ที่สะน้อยที่เคยใส่ถึกแต่ก่อนนะครับแต่มันบกเกือบแห้งแล้วครับ แต่อยากมาใส่ลองเบิ่งอีกครับ แต่ห้อยเขามาซอนจ้ะวะครับ ห้อยเขามาซอนกินจนหลายจนเกือบหมดแล้ววะ สะน้อยพี่บ่คือครับ ถึกน้อยๆ ก็โซนนะไปกินหมดแหละครับ น้ำมันน้อยครับ โอ้ อยู่ในน้องบ่ได้ครับในน้องสิได้หลายอยู่ครับ อยู่น้องถึกดีกว่าครับ อยากได้กุ้งไปเฮ็ดปลาน้อยครับ โอ้มันขึ้นครับ พี่น้อง มันขึ้นคานเต็มดินเลยครับโอ้ลืมปิดฝาครับ นี่ครับ นี่มาคานอยู่พี่ครับกุ้ง โอ้ย พี่น้องเด้อได้หลายอยู่ครับเนี่ย กุ้งครับถึกสุลังเลยครับโอ้ลังนี่ก็หลายครับ หลายอยู่ครับพี่น้อง ถึกหลายอยู่ครับกุ้ง ครับ มื้อนี้ยามตุ่มกันแล้วเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ ให้พี่น้องไปเบิ่งอยู่พุ่นเด้ออยู่เฮือนครับเดี๋ยวเอาไปเทให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
โอ้ ได้หลายตัวนี่แม่ โอ้
เข้าไปใส่เลนอยู่
ดีกว่าอยู่เปล่า
ตุ่มตัวนี้ เขาลังดึงลังส่งลังไปใส่สะหน่อยหมดคือ
เออ
ครับ
โอ้หลังนี่มัน
คืออยู่
คือตัวนี่แม่
ครับมื้อนี้มาแต่ยามตุ่มเลยครับมาหอนเฮือนแล้ว
โอ
นี่สิ้เทให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับ นี่ตัวนี้ เข้าลายอยู่ ใส่อยู่น้อง นี่ แต่มันตายไหม
จมบ่
บ่ ใส่เป็นน้ำมันพืช
โอ้
ล้าง บ่ดี ตัวนี้ไปใส่อยู่ทางคุณบ่ใครถือบ่ถือ กระสอนกินหมดแล้ววะกุ้ง
เนี่ย สิจี้ถึงหนึ่งสีเลยนะ
เทให้เบิ่งก่อนนะ เทให้เบิ่งจักหน่อยนี่ โอ้ นี่บ่ไข่ถึก หมดว่า กุ้งงามๆเนี่ยนะ ตัวนี้ถึกหลายอยู่ หลังนี่ถือคือ ก็ได้ซ้ำหลังนี่
ทนกินเนี่ย
หลังนี้อีก โอ้ ก็ได้หลังละซ้ำนี่หนู ที่หาหลังกับเป็นกิโลแล้วนะ หลังนี้นั่นอู้ ตกไปฟุ คือ หลายอยู่ครับกุ้งสดด้วยครับพี่น้อง
อู้เฮีย
กันอยากก้อยก็มาก้อยเด้อ มานอยู่ครับมื้อนี้ใส่ตุ่มบ่หลายครับ ตุ่มหกหลัง โอ้ กุ้งใหญ่ๆเด้นี่
โอ้มันติดตุน
ฮะติด ติดหยัง
ติดขี้ต้ม
ใส่จาก10กว่าลังนี่
ไห้
อันหนึ่งอื่นเนี่ย เปิดขึ้นมาอันเนี่ย
เนี่ย โอ้
เออ
ยังสิเฮ็ดให้เทศยากเลย
ถึกหลายโตอยู่เลย มันตาย ขวดมันตายก็ได้หุดตายปะ
เออบ้านเจริญนั่นเนาะ มันก็ถูก
ใส่ลายอยู่ คือ พอไปใส่ที่นี่ราคานี่
ละเหี่ยวเว้ย
หกลังครับ
ใหญ่ๆ
ตุ่มหกลังครับนี่ได้หลายอยู่ครับ กุ้งเต้นกุ้งเต้นครับ กุ้งสดสด ให้พี่น้องในเบิ่งครับมาหอดเพื่อนมาเทให้พี่น้องเด้อฮะ
ไหนมีครอบครัวบ่นี่ ครอบครัว
มี สิลาบเมื่อสิก้อยกัน
ก้อยแล้วสะระแหน่เด้อ
สาระแหน่มีบ่
มีอยู่เพื่อนมีอยู่
ไปเอา
เดี๋ยว
<laughs>
ล้างมือก่อน
ได้กุ้งเยอะ มัน เอาตุ่มมาไว้
ไว้
ต้องเขา
ถึก
ถึกไก่ ครับมือนี้ก็ใส่ตุ่มหกหลังครับ นี่แหละตุ่มพลาสติกครับ ไปใส่น้ำขุ่นครับมาติดตุ่มขาวๆนะครับ บ่ได้ล้างน้ำ ใสครับ มือนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ ครับ โอ้ ได้อยู่เป็นกิโลแล้วครับมือนี้ จะได้อยู่กิโลนึงครับ ตุ่ม
โอ้
พี่น้องในเบิ่ง
พูดเนี่ย ลืม
ตุ่ม เอียนมากินกุ้งวะ
ยังจะมากินกุ้ง
นี่ มานอยู่ครับ เฮ็ดยังไงกิน สิลาบให้สิก้อย
ฮะ โอ้ยตัวมันสดมันสิ
ทำมาก้อยก็เฮ็ดปั้นน้อยกันนะ
โอ้
ฮะ
ก้อยแล้วแซ่บ
แซ่บบ่
พริกอ่อน
ฮะเชิดเด้อ
เอิด ไปหา เอาสลัดแหน่ไป เด้อบักนาวมันมีบ่
ได้หลายบ่
ไอ้ลาย
หาสารแหน่
เบิ่งนั่น
เออ
คือว่า
ยั่วใส่บักกอก
หามากอกมาวะ
ก็ซื้อเอง นั่นอยู่น้ำตู้เย็นนี่กิน
ครับ มื้อนี้ก็ให้พี่น้องนะเบิ่งสำนีแล้วเนาะมาเทให้พี่น้องได้เบิ่งเลย อยู่เฮือนแล้วครับมื้อนี้ก็ ฝากพี่น้อง ติดตามเบิ่งคลิปใหม่ๆอีกเด้อครับ
เฮ้า
มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ช่องอีสานบ้านโนนเนี่ยครับฝากกับพี่กับน้อง ทุกๆคนเด้อครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้นำแน่เด้อครับให้ได้จาก ร้อย เป็นร้อยซับครับมื้อนี้ 100ซับ500ซับนี่แหละครับมื้อนี้ให้พี่น้องได้ ติดตามให้แน่เด้อครับขอบคุณหลายๆเด้อให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขเด้อครับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ